สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดสี่ไร่สองงานนะครับ เป็นบทห้า ขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ ที่ดินเป็นสวนผลไม้นะครับ ผลไม้ก็มีมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านหน้าติดถนนหินคุกแบบนี้เลยครับ ยาวตั้งแต่ตรงนั้นมันจะมี เข้ามาถึงแปลงก็จะเป็นถนนหินคุกนะครับ ของเราจะเริ่มตรงนั้นครับ จะมีรั้วของเอ่อเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านทำไว้เป็นรั้วลวดหนามนะครับ แล้วก็จะตัดมาเรื่อยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ ในพื้นที่นั้นก็จะมีบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำเป็นสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับ เอาไว้ทำ รดน้ำต้นไม้ นะครับ ที่ดินแปลงนี้นั้นห่างจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับ แยกเข้ามาเป็นถนนหินคุกนะครับ มีเพื่อนบ้านน้ำไฟครบไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ในพื้นที่ เอ่อเขาได้ขอไฟเอาไว้แล้วนะครับ เป็นไฟเกษตร แต่ก่อนเขาได้ติดไอ้ปั๊มปั๊มน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้บริเวณนี้ ในบ่อนี่ถ้าเราดูก็อยู่ประมาณสักห้าสิบตารางวาเนี่ยครับ บ่อน้ำลึกนะครับ ดินเขาไม่ได้เอาไปไหนแล้วครับ เขาก็ขุดจากในบ่อเนี่ยเอามาถมดินตรงนี้เพื่อจะเป็นการสร้างบ้าน นะครับ ที่ของเราจะยาวไปถึงเพื่อนบ้านตรงนั้นนะครับ มันจะมีแต่ตรงนั้นยังยังยังไม่มีรั้วนะครับ มันจะมีแค่เป็นร่องน้ำเป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับ ตัดไปส่วนนั้นจะเป็น สวนผลไม้ล้วนๆนะครับ เป็นมะยงชิด กระท้อนเขาก็ห่อไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีมะม่วง เขียวเสวยมะม่วง มันมะม่วงเปรี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีกระท้อน มีมะพร้าวเหรียญทองนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นผลไม้ที่ออกลูกแล้วทุกต้นนะครับ ออกลูกแล้วทุกต้น ส้มโอนะครับ อย่างก็ไอ้ตรงด้านหน้าตรงขอบบ่อเนี่ยเขาก็ปลูกต้นสักเอาไว้นะครับ พื้นที่สวยนะครับ พื้นที่แบบนี้ผมคิดว่า ท่านใดที่มองหาพื้นที่เปล่านะครับ บางที ท่านใดที่มองหาบ้านด้วย บางทีบ้านก็ไม่ถูกใจใช่ไหมครับ เพราะว่าอยากจะมาสร้างเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราพื้นที่แบบนี้เราเป็นพื้นที่สวน แต่บ้านยังไม่ได้สร้าง เรามาสร้างด้วย ความคิดของเรานะครับ เพราะว่าเขาได้ถมเนี่ยครับ ดินเนี่ยเขาได้ถมมาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาปรับสร้างบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาทำไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วบ่อน้ำนี่ก็ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ น้ำก็ไม่แห้งนะ น้ำน้ำมีทั้งปี บริเวณนี้ เอ่อบ้านบ้านติดกับเราเนี่ยครับเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของเราส่วนใหญ่เลยในนี้ซอยนี้ และหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่เขาจะปลูกผลไม้ขายกันนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ มีทุกอย่างนะครับทุเรียนอะไรเนี่ยครับก็ปลูกขายกันเป็นอาชีพของเขานะครับ พื้นที่แปลงนี้ห่างจาก อำเภอบ้านนาประมาณสักสิบหกกิโลเนี่ยนะครับ ห่างจากอบตตำบลชะอมประมาณสักห้ากิโลน่าจะได้นะครับไม่เกินนี้แน่นอน ห่างจากเซเว่นเส้นแก่งคอยบ้านนาเดี๋ยวนี้ตำบลชะอมบ้านเรามีเซเว่นอยู่สองสองที่นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเส้นนอกกับเส้นใน ห่างประมาณสักห้ากิโลนะครับ จากเซเว่นนะครับมีอยู่สองที่แล้วในตำบลชะอมบ้านเรา พื้นที่นั้นส่วนที่ผมเดินอยู่นี้เขาเป็นการถมดินขึ้นมาเพื่อจะสร้างบ้านนะครับแต่เขายังไม่ได้สร้าง เขาก็บอกขายเอาไว้นะครับพื้นที่มีทั้งหมดสี่ไร่สองงานนะครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนบาท นะครับห้าแสนต่อรองได้นะครับมาถึงถ้าเกิดว่าเราดูแล้ว เดี๋ยวได้ต่อรองกับเจ้ากับเจ้าของเขาแน่นอนนะครับ วิวเขาล้อมรอบสามร้อยสิบองศานะครับเนี่ยอย่างก็เช่นตรงนี้ต้นเงาะนะต้นเล็กๆนะครับออกลูกเต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นมะยงชิดมะไฟเหรียญทองนะครับ พวกแป๊บน้ำท่อน้ำที่เขาเดินเอาไว้แล้วด้วยเราก็ทำต่อสานต่อได้เลย พื้นที่เราจะมีรั้วอยู่นะครับเนี่ยจะมีรั้ว ไปหาต้นมะยงชิดของเราทั้งนั้นแหละครับเนี่ย ไปกระท้อนนะครับเป็นของเราหมดแล้วครับบริเวณนี้เป็นสวนผลไม้ กระท้อนนี่มีอยู่ประมาณสักยี่สิบต้นได้น่าจะได้นะครับเพราะว่าต้นใหญ่ๆเขาห่อไว้แล้วนะครับ มะยงชิดก็ยี่สิบกว่าต้นนะครับ มีมะไฟเหรียญทองอยู่สี่ห้าต้น มะยงชิดก็เยอะนะครับมีเงาะมีโอ้เต็มไปหมดเลยครับ แล้วมันดีที่ว่าพื้นที่ของเรานั้น เขาได้ถมมาไว้ให้เราแล้วเราก็มาสร้างบ้านได้เลยใช่ไหมครับ ถ้าเรา มาจะมาถมดินอีกมันก็เปลืองตังค์ใช่ไหม เราไม่ต้องถมเลยสร้างบ้านได้เลย ไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลยครับนี่ไฟฟ้าประปานะครับโดอยู่นะครับนะ ต่อเข้าบ้านได้เลยนะครับถ้าเราจะใช้ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ก็มีสายดึงเข้าบ้านนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่แปลงนี้ เหมาะกับที่ว่าเรา ชอบ สวนผลไม้ว่างั้นเถอะ สวนสวนผลไม้แบบไม่มีบ้านใช่ไหมครับบ้านเดี๋ยวสร้างเองด้วยจินตนาการของเรานั่นแหละครับเหมาะมากเลยครับ สำหรับท่านใดที่มองหาแบบนี้ บางทีสวนผลไม้มีบ้านแล้วบ้านก็อาจจะไม่โดนใจท่าน หรืออาจจะโดนใจก็คิดว่าบ้านมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับ เรามาสร้างเองดีกว่า อยู่ตรงข้ามกับเราเนี่ยครับเนี่ยเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับมีสวนผลไม้ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เพื่อนบ้านเรานะครับมีรั้วลวดหนามอยู่เนี่ยครับ นี่ก็บ้านคนนะครับนี่ก็บ้านคน อยู่ด้านหลังผมนี่ก็เพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับอยู่ในซอยนี้มีบ้านอยู่ประมาณทักยี่สิบสามสิบหลังนะครับเขาก็อยู่ที่ใครที่มันนั่นแหละครับ เป็นพื้นที่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาบ้านสวน สวนผลไม้แล้วมาสร้างบ้านเองนะครับแปลงนี้ผมก็คิดว่าอีกหนึ่งแปลงที่ไม่น่าพลาดเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรื่องการ รีวิวขายที่ของผมนะครับพื้นที่แปลงนี้หน้ากว้างมากนะครับ หน้าที่ของเรามันอยู่ในสวนผลไม้ตรงถนนหินคุกนะครับตามนี่เลยมาหาที่รถผมจอดเนี่ยครับ ก็ไปนู่นนะครับกว้างเป็นร้อยเมตรเลยนะครับ พื้นที่หน้ากว้างเป็นร้อยเมตรเลยนะครับ ส่วนที่ลึกเข้ามาจากถนนเข้าไปด้านท้ายนี้ น่าจะอยู่สักประมาณหกสิบเมตรเนี่ยครับเจ็ดสิบเมตรหกสิบเมตรเนี่ยนะครับ แต่เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราเลยครับแต่หน้ามันกว้างมาก วิวเขาล้อมรอบสามร้อยสิบองศานะครับพื้นที่แปลงนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรื่องการรีวิวขายที่นะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจกับคนทำงานนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดยังสงสัยที่ว่าอยากจะ รู้รายละเอียดนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับจากไลน์ก็ขึ้นเบอร์นี้เหมือนกัน อันนี้คือผลไม้ล้วนๆเลยนะครับ อยู่ด้านข้างของแปลงของเรา สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับไว้แปลงต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ ท่านได้รับชมอีกนะครับแปลงนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ